พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรา พลพรรคชาติไทยพัฒนา เราได้มารวมตัวกันนะครับแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากับท่านผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสุพรรณบุรีมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติมาร่วมงานด้วย ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวผมเองนะครับครอบครัวศิลปอาชาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหาร มีคนชื่อประภัตรโพธสุธนเป็นขุนพลเอกเคียงบ่าเคียงไหลกับพ่อบรรหาร พ่อบรรหารลงสมัครสสปี 2519 อาประภัตรนะครับลงสมัคร 2518 ตั้งแต่นั้นมา ชาติไทยจนมาถึงวันนี้ชาติไทยพัฒนา วราวุธเองนะครับเป็นหลานคนชื่อประภัตรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนถึงวันนี้คนชื่อประภัตรก็ยังเป็นอาของคนชื่อวราวุธความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดระหว่างคนชื่อประภัตรและวราวุธนั้นไม่ใช่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคแต่เป็นตำแหน่งอาและหลาน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดก็แล้วแต่ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยู่กันในจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนครอบครัวใหญ่คือตำแหน่งอาหลาน ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาครับคนชื่อประภัตรโพธสุธนอาที่รักของผมนี้ท่านเปรียบเสมือนเสาหลักไม่ใช่แค่เฉพาะให้กับพรรคชาติไทยมาจนถึงพรรคชาติไทยพัฒนาแต่เป็นเสาหลักให้กับพวกเราชาวจังหวัดสุพรรณบุรีมาช้านาน แม้แต่วันนี้พ่อบรรหารจากไป9 ปีกว่าแล้วท่านประภัตร นะครับเพิ่งจะอายุ50 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและเป็นร่มโพร่มไทรเป็นเสาหลักให้กับพวกเราชาวจังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่พ่อบรรหารไม่อยู่